สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ครูเบลก็จะสอนเพลง We Wish You a Merry Christmas ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูมือขวากันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปสอนมือซ้าย ทีนี้เนี่ยก่อนจะเริ่มนะคะ เพลงในเวอร์ชันโน้ตที่ครูเอามาสอนนะก็คือจะอยู่ในคีย์ F major แล้วก็ในคีย์ F major เนี่ยจะมี B flat นะคะ คือถ้าเจอตัว B เนี่ยเราก็จะ flat นะคะ ตรงนี้ค่ะ มาดูมือขวากันนะคะ เริ่มที่ตัวโด middle C เลยนะคะ เราก็จะกดโดด้วยนิ้วโป้งนะคะ นิ้วหนึ่งแล้วก็มาฟาที่นิ้วสามค่ะ ฟาแล้วก็ฟาซอนฟามีเรด้วยนิ้วโป้งนะคะ นิ้วหนึ่ง เร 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 แล้วก็ซอนด้วยนิ้วสี่ แล้วก็ซอนลาซอนฟามีนิ้วสอง แล้วก็ค่อยโด เดี๋ยวเล่นแบบช้าให้ดูรอบหนึ่งนะคะ ต่อมือขวานะคะ ก็จะเป็น โด แล้วก็ลาตรงข้างบนนะคะ ใช้นิ้วสี่ แล้วก็ลาทีแฟลตใช้นิ้วก้อยนะคะ แล้วก็ฟา เลตรงนี้โดโดให้ใช้นิ้วสองก่อน โด แล้วก็ค่อยนิ้วโป้ง แล้วก็เล ซอน เดี๋ยวกดมือขวาให้ดูช้าๆอีกทีนะคะ คราวนี้พอเราซ้อมมือขวาคล่องแล้วเนี่ยแบบช้าๆก่อนนะคะ ช้าประมาณเมื่อกี้ที่ครูเล่นแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูมือซ้ายกันนะคะ ทีนี้เนี่ยครูจะบอกคอร์ดแล้วก็ สอนกด แต่ว่าบางห้องในในโน้ตเวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะไม่ได้กดเต็มเต็มรูปแบบของคอร์ดนะคะ ก็เดี๋ยวจะถ้าถ้าบางห้องอย่างนั้นเดี๋ยวจะบอกเป็นโน้ตว่าเรากดในมือซ้ายโน้ตตัวอะไรบ้างนะคะ มาที่ห้องแรกเลยบรรทัดแรกนะคะ ก็จะเป็นคอร์ด F F major นะคะ แล้วก็ต่อมาคอร์ดเอ่อ G ทีนี้เราจะกดเป็นตัว G กับ B flat อย่างนี้นะคะเออเดี๋ยวให้ทุกคนลอง กดเป็นบล็อกคอร์ดก่อนของทุกอันนะ ถ้าท่านห้องไหนมีโน้ตตัวเดียวก็เราก็ซ้อมเป็นโน้ตตัวเดียวก่อน ก็จะเป็นห้องแรกเป็น F อ่าแล้วนับเป็นสามจังหวะนะคะต่อหนึ่งห้อง หนึ่ง สอง สาม คราวนี้มา G กับ B flat กดพร้อมกันไปก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ ห้องต่อมา G B flat D ก็คอร์ด G เหมือนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็กดตัว C ตัวเดียว หนึ่ง อันนี้ยก อันนี้จังหวะที่หนึ่งอย่างเดียว หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง แล้วก็ยกนะคะ อีกทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โด หยุด หยุด ต่อมาในมือซ้ายบรรทัดที่สองนะคะ ก็เป็นคอร์ด F major เหมือนเดิม ห้องแรก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็คอร์ด G มี B เอ่อ G กับ B flat หนึ่ง สอง จังหวะที่สามยกนะคะ เราก็ กดห้องที่สามกด B กับ ตัว C นะคะ หนึ่ง สอง สาม ตอนจบกดคอร์ด F เหมือนเดิม หนึ่ง สอง อีกทีนะคะ ก็จะเป็น คอร์ด F หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ G สองจังหวะ หนึ่ง สอง ยก B flat กับ C อันนี้ ซี เซเว่น นะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็คอร์ด F หนึ่ง สอง ยก คราวนี้ตอนรวมมือกันนะคะ เราจะกดเป็นมือซ้ายเป็นบล็อกคอร์ดก่อนอย่างที่ครูสอน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยกดแบบแยกนะคะ เพราะว่ากดแบบแยกมันจะยากกว่าอยู่แล้ว ถ้าใครไหวถึงจะ ซ้อมได้แบบบล็อกคอร์ดถึงจะไปเล่นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครยังแบบไม่ได้เงี้ยก็เล่นมือซ้ายเป็นบล็อกคอร์ดก่อนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มที่มือขวาโดนะคะ โด แล้วก็ ฟา เราก่อนจะกดฟาเราปล่อยตัวโดก่อน แล้วก็ค่อยพร้อมคอร์ดมือซ้ายคอร์ด F แล้วก็ คอร์ด G มือซ้าย G B flat แล้วก็ คอร์ด G มือซ้ายเหมือนกัน มือขวาซ่อน โดมือซ้ายพร้อมมีนะคะ แล้วคราวนี้มือซ้ายยก เราค่อยกดโด โด อ่าของบรรทัดแรกนะคะ เดี๋ยวครูเล่นแบบช้าแบบสองรวมสองมือให้ดูนะคะ บรรทัดสองนะคะ เราก็จะเล่น ลามือขวาพร้อมกับคอร์ด F แล้วก็ฟาพร้อมคอร์ด G G กับ B flat มือซ้าย แล้วก็เรพร้อม B flat กับ C ในมือซ้ายนะคะ ฟาพร้อมคอร์ด F เดี๋ยวเล่นให้ดูแบบช้าๆอีกทีนะคะ รวมกันบรรทัดสอง ถ้าใครซ้อมแบบบล็อกคอร์ดมือซ้ายคล่องแล้วนะคะ อยากจะกดเป็นเหมือนตอนต้นคลิปที่ครูเล่นก็คือเราจะกดเป็นแยกเป็นฟาปั๊บ จังหวะสองสามเป็นกดเป็น คู่สามนะคะ อย่างนี้ก็ได้ ก็เดี๋ยวจะสอนรอบนึงทั้งหมดนะคะ ของมือซ้ายที่ที่เรากดแยกกัน ก็คือจะเป็นห้องแรกเป็นฟา แล้วก็ลาโดพร้อมกัน แล้วก็ซอนทีแฟต ต่อมาเป็นซอนทีแฟตพร้อมเร แล้วก็โด แบบนี้นะคะ ส่วนบรรทัด ที่สองนะคะ ก็จะเป็นฟา แล้วก็เหมือนเดิม แล้วก็ซอนทีแฟตตรงนี้หยุด แล้วก็ ทีแฟตโด ทีแฟตแล้วก็กดพร้อมกัน F A C อืม สอง หยุด พอเราซ้อมมือซ้ายคล่องแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมารวมกันแบบช้าๆ ก็จะเป็นโด ฟาพร้อมฟา แล้วก็ มือซ้ายอันนี้นะคะ ลากับโดพร้อมฟาอีกทีนึง แล้วก็อีกทีหนึ่ง เรพร้อมซอน แล้วก็พร้อมทีแฟต ซอนพร้อมซอน แล้วก็อันนี้ทีเรพร้อมซอนอีกที แล้วก็ซอนอีกทีนึง มีพร้อมโด ต่อมาเลยนะคะ ก็จะเป็นลามือขวาพร้อมฟา แล้วก็ อันนี้พร้อมกัน ฟาพร้อมซอน เรพร้อมทีแฟต โด โด ทีแฟตพร้อมเร แล้วก็โดพร้อมซอน มีพร้อมทีแฟต แล้วจบคอร์ด F คราวนี้พอเราซ้อมอันนี้พอได้แล้วเนี่ย เราก็ต้องพยายามรักษาจังหวะนะคะ ให้เล่นช้าๆก่อนไม่ต้องรีบ ให้จังหวะมันดีก่อนนะคะ ต่อห้องเนี่ยก็คือสามจังหวะ มือซ้ายก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม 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 พยายามซ้อมมือซ้ายให้ให้จังหวะดีๆ แล้วพอรวมกันมันจะง่ายขึ้นเนาะ ก็คือ เอ่อเราจะเราอาจจะนับไปด้วยก็ได้นะคะ แบบนี้บรรทัดสองก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หยุด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะเล่นแบบรวมกันแบบช้าๆ แล้วก็มือซ้ายเล่นเล่นแบบนี้นะคะ ให้ดู ก็จะเป็นโด ฟา